สบายดีพี่น้อง หลังจากที่ตรวจออกมา หิวข้าวแล้วเนาะ
สวัสดีพี่น้องนะ
เพิ่นมา
ขอให้พอร้อยเลย
เพิ่นมาเจออัน เจอพัดพี่น้อง จานละ50 บาทพี่น้องตรวจออกมาแล้วเรียบร้อยแล้ว โรคน่ะหลายโพดพี่น้องเอ้ย มีแต่โรคสำคัญสำคัญทั้งนั้น เบิดอยู่แต่ตรวจซื่อๆบ่ได้รวมค่ายานะตรวจซื่อๆตรวจสุขภาพนี่ตรวจหาโรคนี่4,900 บาทพี่น้อง 4,900 บาท ค่ายา3,000 บาทพี่น้อง รวมกันทั้งเบิดพอดี 4 5 6 7 7,900 บาทพี่น้อง หมอนัดอีก เดือนวันที่2เดือนตุลาให้มาตรวจอีกเพราะว่าเพิ่นต้องได้กินยาตลอดพี่น้อง โรคที่เพิ่นเป็นต้องได้กินยาตลอด เงินเพิ่นมาตรวจมื้อนี้ก็เงินลูกสาวเพิ่นพี่น้องเงินป้าน้องยุกิฝากมาให้พี่น้องเพิ่นฝากให้10,000มาตรวจพ่อเพิ่น แซ่บบ่ จักแซ่บหรือจักหิวข้าว
หิวเขา มันก็คือน่ะ
หึหึ
หวานนะ
บ่อยาก
ถ้าอยู่ในหมู่เองไม่กูอยากกลายมาแรงของคน
เรามาถามเจ้า
เจ้าเป็นพ่อใหญ่ยุกิบอก
FC มาทักพ่อใหญ่พามอีกพี่น้อง นั่งทางนั้น
พ่อใหญ่ภาพโอ้
โรคที่เป็นนะพี่น้องโรคที่จือนะเบิ่ง ลูกหมากใหญ่ เบาหวานก็ขึ้นแห้งหัวใจก็ใหญ่ ไขมันในเส้นเลือดแล้วก็อิหยังเกาะในเลือดนะสองโตนะ จากอิหยังว่าบ่เป็นพี่น้อง
ในท้องบี
นิ่วในทงบีพี่น้อง
เม่น
นิ่วในทงมีบีน่ะหาก็ได้7 เมนพี่น้องเอ้ยมันใหญ่นะแต่ว่ายังบ่ทันให้ผ่าให้ยังมันยังน้อยอยู่เพิ่นว่า ต่อมลูกหมากนี่ก็ยังบ่ทันถึงขั้นว่าผ่าพี่น้อง แต่ในอนาคตภายหน้าอาจจะได้ผ่าเพราะว่ามันสิใหญ่ขึ้นมันสิเฮ็ดให้ ลำบากแห่งเฒ่าแห่งลำบากหมอเพิ่นบอกเพิ่นก็รวมโรคให้อยู่พี่น้อง รวมให้แล้วเมื่อแหละจังสิอ่านพี่น้องเอ้ยจังสิ เว้ารายละเอียดให้ฟังตอนนี้ก็ เว้าตัวจือได้พี่น้อง หัวใจก็ใหญ่หัวใจ เบาหวานก็ขึ้นไขมันในเส้นเลือดก็ขึ้น แต่ว่าต้องได้กินยาตลอดเพิ่นนัดให้มาตรวจมาเอายาอีกพี่น้อง
ไปป่าแล้วไหวบนเกิด
ไปป่าบ่ให้ปลดเกิบต้องใส่เกิบตลอด ได้ไปซื้อเกิบให้
นี่ จานหนึ่ง50 บาท แพงโพดเนาะ
บ่แพงดอก เช็ดในปากเนาะ แล่นออกมาเพราะว่าเขาลวกคั่วเคียก ตายแล้วเนาะ มาพังทั้งดอกไม้เขาจะอึกกระถึก
นั่นในทางหม่องลูกศิษย์นะ ไม่อ่างเลยเอออันนั้นแล้ว 10 บาท 10 บาท
ขึ้นรถเฮาคือเก่าพี่น้อง ไป 7,900 บาท
เราจะพากันไปใช้เงินทั้งวันนะวันนี้
แอดเถอะ
หมดหรือยัง
โอ้จะหมดแล้ว ยัง 7,000 8,000ค่าเฮือค่าน่ะยังเหลือเงินพันกว่าบาทกะ กลับไปว่าซั่น ฮ้อนอะไรเด้อ กลับเถอะเหลือเงินพันกว่าบาทเองยังไม่ได้ซื้อใด ซื้ออดเอาพี่น้องเด้อซื้อหยัง ห้าพยาชิ้นยังบ่มาอยู่ ขึ้นมาได้ ยังสิหารค่ารถค่าหยังกันอยู่พี่น้องเอ้ยค่ารถค่าเรือ ก็ต้องได้ออกซอยเพิ่นแหละเนาะ คือมาฮ้อนแท้นี่ ป๊าดโธ่ ตากแดดเนาะเฮ้ย ก็สิหารใช้กันหั่นแหละพี่น้องเท่าใดก็ดี ค่ารถค่าเรือมาก็ดี ຄ່າເຮືອ ແລ້ວກໍຄ່າລົດນັ່ງແຕນ
แต่ถ้าขึ้นมาหาบ่อนเฮาขี่รถคันนี้นี่ก็ผู้ละ20 บาท
ເຮົາໃຫ້40 ບາດສອງຄົນ
จังให้30 บาทผู้เดียว ให้20,000
<coughs> จังให้40 บาดนี้ก็ยังค่ารถขึ้นมาหาโรงหมอนี่กับค่าเรือพี่น้องเอ้ยยังบ่ทันเคลียร์กับซุเพิ่น ยังบ่อยากเขาแนม มันบ่มีแนวอยากคือบ่กิน นี่ถามมาจากสั้นสี่สั้น หมุกอินเตอร์ หมุกอินเตอร์ เนชั่นแนล นั่นเลยพี่น้อง ใหญ่โตมโหฬาร เจริญหูเจริญตา ไปมาหน่อยหนึ่งก็มีแฮง นั่นแหละเขาเจ้าเปิดหูเปิดตาพี่น้อง
เปิดจนตา เปิดจนตาตี
<laughs>
แล้วยกเงินจ่ายค่าหมอจนตาตี อ่าที่ประแดดแท้นี่
โอ้วินหัววินหัววินหัววิน เขาแมคโครแหละพี่น้อง พาพ่อใหญ่พามเขามาเลาะแมคโครพี่น้องเอ้ย ครั้งแรกในชีวิตของเพิ่นได้นี่ ครั้งแรกบ่มาเห็นนี่ พัดแต่เกิดมาเป็นคนว่าซั่น คันบ่เจ็บบ่ปวดคือสิบ่ได้มาเห็นเนาะ คันบ่ป่วยบ่โซคือสิบ่ได้มาเห็น ย้อนหยังติย้อนบ่มีเวลาพาสิเรามานะ โหด
คืออยู่หมองกินนี่ได้เป็นตา ไข่เนาะ45 บาท
ຈັ່ງໃດກໍຂອບບຸນຂອບຄຸນປ້າອີນາງຫຼາຍໆ ຂອບບຸນຂອບຄຸນປ້ານ້ອງຢູກິຫຼາຍໆເດີ້ ທີ່ອອກຄ່າຍົມຄ່າຢາໃຫ້ພໍ່ ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງເດີ້ພີ່ເດີ້ ໃຫ້ເຮງໆໝານໆກວ່າເກົ່າ ລ່ຳໆລວຍໆກວ່າເກົ່າ. ມາຫາໝໍກໍຈົນໄດ້ພາມາທ່ຽວເລີຍ ຄັນຊັ້ນກໍຄືຊິບໍ່ໄດ້ມີໂອກາດໄດ້ມາເຫັນພໍ່ໃຫຍ່ພາມນະ. ເຫັນຫຍັງລາວກໍທ້ວງພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປເຫັນແວ່ນຢູ່ໂຮງໝໍລາວກໍທ້ວງ. ໃສ ມາພີ້ ມາເບິ່ງດູອີຫຍັງອັນນີ້ ອ່ານບໍ່ເປັນ ເຊີນໝູ່ມາອ່ານຊ່ອຍພີ່ນ້ອງ. ມັນຈະມາໜ່ວຍໃຫຍ່ເລີຍ.
ຢ່າໄປຕື່ນ ເຄີຍຊິເອົາໜ່ວຍນ້ອຍ.
ໂອ້ຍ ເຂົາມາຊື້ອັນນີ້ພີ່ນ້ອງ ຊື່ໝາກແອັບເປິ້ນ ແຕ່ອັນນີ້ໄດ້ບັກນາວໜ່ວຍໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ໂລລະ 130 ບາດ ກໍເລີຍເອົາໜ່ວຍໜຶ່ງ ເອົາໜ່ວຍນ້ອຍໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ.
ແລ້ວຂອງເຂົານະ
ເຂົາວ່າມັນ ເຂົາມັນຊິຄູ່ແຂ້ວກັນບໍ່ ເຂົາວ່າ ກໍເລີຍວ່າ <laughs> ກໍເລີຍບໍ່ຄູ່ກໍຢາກກິນຜູ້ດຽວວ່າ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ມາໜ້ອຍໜຶ່ງກໍມີແຮງ. ພໍ່ໃຫຍ່ພາມກັບອັນນັ້ນຈັກໄປທາງໃດລະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສຽງເພງມາແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄລິບນີ້ເຮົາກໍຊິໄດ້ລາພີ່ນ້ອງໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ເນາະ ລາຢູ່ແມັກໂຄນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ຫາຊື້ຂອງກ່ອນພີ່ນ້ອງ ຈັກຊິໄດ້ຫຍັງແດ່. ຕະກີ້ວ່າຊິຂຶ້ນອັນ ຕະກີ້ວ່າຊິຂຶ້ນຫ້າງ ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ໄປຊ້ຳເນາະ ບ່າວມີເພິ່ນວ່າເລາະຢູ່ນີ້ແລ້ວກໍເມືອ ແລ້ວກໍເລີຍເລາະນີ້ ແລ້ວກໍຊິພາກັນເມືອພີ່ນ້ອງ. ມາເລາະອັນນີ້ບ່ອນດຽວນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ຕະກີ້ວ່າຊິໄດ້ຍ່າງຂຶ້ນຫ້າງຂຶ້ນນັ້ນນະ ມາຍ່າງແມັກໂຄແລ້ວກໍກັບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສ່ຳນີ້ແຫຼະເດີຈ້າພີ່ນ້ອງ ຫາຊື້ເບິ່ງແພັບເບິ່ງອີ່ຫຍັງກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ມາຍ່າງມີແຮງສວຍໆ.